ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเปลี่ยน ยางห้อย ยางยางห้อยท่อไอเสียครับ ตัวนี้มีหน้าที่ไว้ห้อยท่อไอเสียครับ ถ้ามันขาดนะครับ ท่อไอเสียมันจะหย่อนนะครับ หย่อนเวลาเราขับตรง ลูกระนาดอะไรมันจะขูดนะครับ อ่า แล้วมันก็จะมีผลเสียคือถ้าสมมุติว่ามันขาดขาดทั้งสองตัวนะครับ ท่อไอเสียมันก็จะรั้งนะครับ มันจะทำให้หัวน็อตไอ้ท่อไอเสีย เอ่อเสียได้นะครับ เพราะว่ามัน มันไม่มีตัวห้อย ห้อยช่วยนะครับ เวลาเราไปกระแทกลูกระนาดหรืออะไรคลื่นที่แบบเนินๆถึงสูงอะ มันจะทำให้กระชากตรงคอท่อไอเสียนะครับทำให้สามารถเสียหายนะครับ ก็ตัวนี้มันสามารถยืดหยุ่นได้นะครับ ถ้ามันขาด ถ้าสมมุติเราก้มดูใต้ท้องรถเราเห็นท่อไอเสียแล้วมันหย่อนนะครับ ว่าทำไมมันท่อไอเสียมันต่ำจังแสดงว่าลูกยางตัวนี้ขาดนะครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามุดใต้ท้องรถนะครับ เข้าไปดูข้างในกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวแล้ว วิธีใส่นะครับ ก็ จะมีเทคนิคใส่ก็อาจจะใส่ยากหน่อย เพราะว่ามันแน่นนะครับรูเนี่ยเดี๋ยวเรา มาใช้สารหล่อลื่นครับ เดี๋ยวผมใช้จาระบีนะครับ ช่วยหน่อย อ่ะแต้มตรงรูนี่ครับ เพราะเวลาเรายัดบางทีมันจะยัดยากครับ อ่ะหลังจากนั้นเรา เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยครับ หมุดใต้ท้องกันเลย อุ้ย ตัวนี้ลูกยางห้อยท่อไอเสียนะครับเห็นไหมครับ ข้างนี้ไม่ขาดนะครับ ส่วนข้างนี้ขาดนะครับ ตัวนี้คือขาดนะครับ นี่อันเก่ามัน จะมองเห็นไหมแสง ตัวนี้ขาดครับ ขาเนี่ยขาดที่จริงมันต้องห้อยอย่างนี้ครับท่อไอเสียมันต้อง มันต้องห้อยอย่างนี้ครับห้อยทั้งสองด้านเลยนะ แต่พอดีข้างนี้ขาดเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันครับ เห็นไหมครับท่อไอเสียมันจะหย่อนนะครับ มันจะลงต่ำมากเลยเพราะว่าลูกยางมันขาด ถ้าเราเอายางใหม่ใส่มันก็จะสูงขึ้นครับมันจะจะสูงขึ้นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราเอาอันเก่าออกนะครับที่มันขาด โอ้ย ตัวนี้อันเก่าแกะออกนะฮะ มันจะยากหน่อยนะเวลางัดออก อ่ะเดี๋ยว แน่นมากเลย อ่ะออกแล้ว เดี๋ยวเราใส่ตัวใหม่เข้าไป หลังจากนั้นเราให้เราใส่ใส่ลูกยางตัวใหม่เข้าไปนะครับ มือจะมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ ตัวนี้ตัวใหม่เดี๋ยวผมขอเกาะเข้าไปเลยครับ มันจะยัดยากหน่อยเดี๋ยว โอเค ตอนนี้ผมยัดเข้าไปแล้วครับนี่ครับ ก็ตอนนี้ท่อไอเสียเราก็จะแนบสนิทกับใต้ท้องครับไม่หย่อนนะครับเห็นไหมครับ แน่นสนิทเลย สองด้าน โอเคครับโอ้เสร็จแล้วครับ ยางท่อไอเสีย ยางห้อยนะ อ่ะเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกก่อน โอ้ย ตัวนี้ลูกยางเก่ามันขาด มันจะเกาะ ไอ้ท่อไอเสียไว้นะครับถ้ามันขาดมันก็จะท่อไอเสียเราก็จะหย่อนนะครับ โอเคครับเป็นวิธีเปลี่ยนง่ายๆครับสำหรับรถท่านใดที่ขาดก็อย่าลืมเช็คก้มดูหน่อยนะครับท่อไอเสียมันหย่อนมันอะไรอย่างเงี้ยอย่ารอให้มันขาดทั้งสองตัวนะครับถ้าขาดสองตัวเดี๋ยวท่อไอเสียเราอาจจะเสียหายได้นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้นะครับขอบคุณครับ